Action
ก็ยังมีอีกหลายมุมนะครับที่ผมไม่ได้ไปแนะนำนะครับ ก็ยังมีตรงนี้นะครับ เป็นโซนของ อ่า ผมดูครับ อันนี้เป็นตั้งศูนย์ของเราตั้งศูนย์นะครับ เราก็จะใช้มีมีมีช่างทีมงานช่างที่มีประสิทธิภาพในด้านด้านการตั้งศูนย์นะ
โอเคครับ
เดี๋ยวตัวอย่างจะมีรถคันนี้ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวจะมีรถ ไอ้วีออสคันนี้ขึ้นไปตั้งศูนย์
รถแรงเหรอครับ โอ้รถแรงครับ
นี่ครับวีออสตรงนี้นะครับ
สี่ คันนี้สี่ร้อยห้าสิบแรงม้าครับ
ตรงนี้นะครับ
เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ
เดี๋ยวเราจะโชว์ดูต่อล้อทีละล้อครับแล้วก็
สุดยอดแล้วคันนี้
แขวนกลับบ้านครับ คือเจ้าของไม่อยู่ครับ
เจ้าของไม่อยู่
ครับผม แล้วก็เราจะมีโซนพระเครื่องด้วยครับ
โอ้โหร้านนี้เยอะแยะมากมายจริงครับ
นี่ครับสำหรับท่านที่ว่า อ่าเรามีโซนพระเครื่องให้ให้ให้เช่าด้วยครับ
โอ้
คือใช้
เช่าเช่าแล้วต้องเอามาคืน
ใน ใช้ไว้สำหรับติดรถนะครับ ในการเดินทางได้ครับที่อย่างปลอดภัย
โอเค แจมครับแจมแจมแจม
เรามีเยอะแยะ
ตาแปะ
มันจะมีอยู่ข้างหน้าครับโซนยางของร้านมาริสานะครับ ขอทำไมครับทางร้าน ขอทำไมครับล้อแม็กยี่สิบครับพร้อมยาง คันนี้ขาย ขาย ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าครับ
อ๋อถูกครับ ถูกครับถูกครับ
ห้าหมื่นห้าตัวนี้ครับสนใจนะครับก็เรายังมีนี่ด้วยขายปลาด้วยครับปลาปลา
อ๋อป่าครับ
อาหารปลาอะไรอะไรมีเรียบร้อยครับ
โอ้โห
นี่ครับเราขายหมดเลย
โอ้โห แม่งร้านร้านร้านซ่อมรถ
ไม่ถึงเกาเกาเก๋เก๋เก๋ นี่ครับขายปลาเลยด้วยครับขาย
แกงส้มนะนี่แกงส้มตัวนี้
เรามีกาแฟกาแฟอะไรให้ดื่มนะครับพร้อมยาด้วยนะครับมีอะไรเรียบร้อยเกลือก็มีครับเกลือ
<laughs>
มีครับ ทุกอย่างครับเรามีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับที่มาริสาจดีออยนะครับ ประสานงานโดยโกกุ้งนะครับ
กูกี่โบครับ
เราก็
อันอันนี้ตัวประกอบ
ประกอบครับเนี่ย ทีมงานช่างมือฉมังครับพวกนี้
โดยกู
มือฉมัง
กี่โบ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 
เราก็จะมียางมียางอะไรเยอะแยะ
ตาแปะ
อยู่ข้างหน้านะครับ
อูเหลียงอูหวาวบ้องเหลาจุ่มจุน
ตัวนี้ วันนี้เวลาผมน้อยนะครับไม่ได้พาไปดูยางนะครับ
พอจบแค่นี้ครับ
อ่าตัวนี้มันจะเป็นยางติดรถครับตัวนี้เป็นยาง
อืมออกมาอยู่นอกรถนะ
ยางมันจะ ใช้ไม่ค่อยดีครับเลยใช้ไม่ค่อยดีช่วงไอ้ถนนลื่นนะครับหน้าฝนต้องใช้ยางยางหัวล้านครับ
อืม
บางวันที่ไม่ดีครับ นู่นครับถ้า ยางในกองเลยครับยางในกองเลยครับนี่ครับ รถเลขแจกแถมนะครับใช้หน้าฝนครับยางนี้รับรองสมรรถภาพในการขับขี่สุดยอดเลยครับ ตัวนี้นะครับไม่มีไม่มีนะครับตัวนี้จะ หาหาหายากครับผมค่อนข้างหายากหน่อยนะครับมีลูกค้ามามาดูเยอะครับแต่มันมีมันก็หมดมีก็หมดเอาไม่ทันนะฮะ
มี เอาตุ้มครับ
เอา ไม่เอาไปหมกต่อยางครับ
ครับครับโอยานอกครับโอยานอกครับโดยมาครับไม่เกี่ยวอีกครับมามาเพราะว่ามันขาดมาไม่ได้ครับตัวนี้มันบ้าครับ
ครับ อันนี้ช่างที่รู้ใจครับ
อืม
เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน